โอนอัว <laughs> เอาเลยมานี่มา อันนี้มา อย่ากวนมา เร็ว มาเอามา กวนไม่ได้ บ่ป่วยดอก มันขี้คร้าน นอนอย่างเดียว หญิงซ่ามานี่ มา <laughs> เออ รู้จักย่างอ้อมเด้หญิงซ่า <laughs> โอ้ย ว้าย โอ้ยลูกสาวใครล่ะคะ ลูกสาวคนงามใครล่ะ คนละกล่อง คนละกล่อง บ่รู้นะสิสวยบ่สวย ลงคลิปไปเที่ยวแล้ว ผู้สาวบอกโชว์เยอะๆ โชว์เยอะๆ ถอดเสื้อทำงานเลย
โอ้ยตอนแจกก็ได้หมดแล้วไม่ได้เห็นเพลงกันเป็นเหรียญ
โชว์หน่อย โชว์หน่อย
โอ้ย
เบาจีอ๋อของเบาจีคนละก่อน
เอาไปตั้งเลยทุกคน
ใช่ไหม เบอร์ใหญ่สุดเด้สี่สาม
ใหญ่ให้โอ้
อันนั้น ของขวัญมาแล้ว แกเบิ่ง คนละคู่ กินข้าวเลย สั่งเขาไว้ได้ย่ามใดก็บ่รู้ ปีนี้ว่าไง ปีนี้ไปเที่ยวอีกไหม
อยู่เลย
เที่ยวเที่ยวเหมือนกันแม่ เขื่อนอะไร ปีนี้ไปเล่น
The Bluetooth device is ready to pair.
จืบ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 ไปตาม
เรียงเป็นชั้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 นสูง คือแม่ยายคงจะปีนไม่ไหวผมก็เลยไปปีนเอาลงมาไว้ให้
รถตัดเธอไม่มีอะไรทำแล้วเหรอ เธอมานอนเป็นเพื่อนหมา
มันมีซากไก่สามตัวตกลงมาด้วย
โอ้
สามตัวเนี่ย
ยอยากนอน
กลางทั้งสามตัวเลย
ไม่บ่ได้หรอก นอนอยู่ในนี้ต้อง